สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาทำอาหารกันค่ะ เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็จะเป็นเมนูสปาเกตตี้ซอสโหระพานะคะวัตถุดิบมีอะไรบ้างไปดูเลย
วัตถุดิบของเราก็จะมีตามนี้เลยค่ะ เส้นสปาเกตตี้ตามชอบ กระเทียมสับพริกแต่ง ใบโหระพา สามสิบ กรัม เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา พริกไทย หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำมันมะกอก และน้ำเปล่าอีก ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป ใส่เกลือเล็กน้อย จับเวลาการต้มเส้น แปด นาทีค่ะ
ระหว่างที่เรารอเส้นสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำซอสกันเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่เนื้อหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราแต่งจานไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่สูตรนี้ก็คือแบบ healthy มากๆเลยนะคะ สุขภาพมากๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน อืม หอมมากๆค่ะ หอมโหระพามากๆ แล้วก็รสชาติจะเค็มหน่อยๆ อืม ซอสเคลือบเส้นอร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆ ถ้าอยากทานลองไปทำดูนะคะ ง่ายมากๆ สูตรนี้ไม่ยุ่งยากค่ะ สุขภาพ เฮลตี้ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวปุ้ยขอตัวไปกินก่อนนะคะ